ฮุ่ยรั่วฉี ตำนานโอลิมปิกจีนฟาดเวียดนาม ปมร้อนเวียดนามส่งผู้ชายลงแข่งกับผู้หญิง สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เราก็ยังคงอยู่ที่ประเด็นเดือดประเด็นร้อนที่ร้อนแรงที่สุดในวงการวอลเลย์บอลโลกในตอนนี้นะคะ ที่ก็หนีไม่พ้นเรื่องนี้นะคะ เรื่องประเด็นน้องตู้แช่วอลเลย์บอลหญิง ยู ยี่สิบเอ็ด เวียดนามค่ะ ก็เรียกได้ว่าเรื่องของน้องตู้แช่ตอนนี้เนี่ย โอ้โห โด่งดังไปทั่วโลกกันเลยทีเดียวนะคะ บอกเลยว่าดราม่าวงการวอลเลย์บอลโลกตอนนี้เนี่ย คือดราม่าร้อนแรงมากๆเลย เรียกได้ว่ายิ่งกว่าละครนะคะ ละครเนี่ยยังต้องยอมเลย เพราะว่าคือมันมาครบทุกอารมณ์เลย ทั้งโป๊ะแตก ทั้งการสืบสวน ทั้งเสียงเรียกร้องจากแฟนๆ บอกเลยว่ามาครบทุกอารมณ์จริงๆค่ะ แต่ก่อนจะไปฟังนะคะ แอดขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะ และสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องค่ะ ซึ่งประเด็นนี้นะคะ มันก็เกี่ยวข้องกับทีมวอลเลย์บอลหญิง ยู ยี่สิบเอ็ด เวียดนามค่ะ ที่ตอนนี้เนี่ยก็กำลังแข่งขันในศึกวอลเลย์บอลหญิง ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่อินโดนีเซียค่ะ แต่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยก็มีข่าวนะคะว่าน้องหนังทีฮอง น้องตู้แช่เนี่ยโดนตรวจโครโมโซม ที่จริงก็โดนตรวจสองคนนะคะ แต่ว่าน้องอีกคนนึงเนี่ยผ่านไม่มีปัญหาอะไร จะมีแค่น้องตู้แช่ที่ไม่ผ่านค่ะ ไม่ผ่านคุณสมบัติค่ะ แต่ว่าทางอ่า เอฟ ไอ บี บี เนี่ยก็ไม่ได้บอกนะว่าเป็นไม่ผ่านคุณสมบัติเรื่องเพศหรือว่าอะไร แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวมาว่าทาง เอฟ ไอ บี บี ได้มีการตรวจโครโมโซม ถ้าไม่ใช่เรื่องเพศเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรแล้วล่ะค่ะ ก็น่าจะเป็นเรื่องเพศนี่แหละ แต่ว่าทาง เอฟ ไอ บี บี เนี่ยไม่ได้ออกมายืนยันแค่นั้นเอง เอฟ ไอ บี บี ก็ไม่ได้ออกมายืนยันนะคะว่าเป็นผู้ชายแต่ว่าได้มีการลงโทษไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ซึ่งแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยของเราที่ติดตามข่าวเนี่ยก็น่าจะรู้กันดีนะคะว่าเวียดนามเนี่ยโดนอะไรไปบ้าง ก็คือโดนปรับแพ้ฟาวล์เนาะในแมตช์ที่น้องตู้แช่ลง จากที่จะผ่านเข้าไปเล่นในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้เป็นอันดับสองของกลุ่มเนี่ยก็โดนปรับแพ้ไปเลยนะคะ แล้วก็ก็กลายเป็นว่าจบรอบแรกอันดับท้ายตารางเลย ได้ไปแข่งรอบจัดอันดับ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ แทน นั่นแหละค่ะ คร่าวๆเนาะ ซึ่งแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยของเราก็น่าจะติดตามข่าวกันอยู่แล้วเนาะ เพราะว่ามันเป็นข่าวที่แบบโอ้โหโด่งดังคลึกโครมกันเลยทีเดียว และเรื่องนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นศึกการแข่งขันชิงแชมป์โลก คือคนดูทั่วโลกค่ะ ก็เลยทำให้เรื่องนี้เนี่ยไปถึงหูทางด้านตำนานลูกยางจีน ฮุ่ยรั่วฉี อดีตนักตบทีมชาติจีนค่ะ เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก สองพันสิบหก ที่ได้ออกมาโพสต์แสดงความคิดเห็นอย่างชัดเจนนะคะ ซึ่งเธอกล่าวว่าเกี่ยวกับข้อสงสัยที่ว่า ทางสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามได้ส่งผู้เล่นที่ไม่ผ่านคุณสมบัติ ลงแข่งขันในศึกวอลเลย์บอลหญิง ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่สนามอินโดนีเซีย สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ เอฟ ไอ วี บี ได้เริ่มการสอบสวนตามข้อบังคับที่เกี่ยวข้อง และดำเนินมาตรการที่เหมาะสม ฉันนึกถึงครั้งแรกที่ทำหน้าที่เป็นตัวแทนด้านเทคนิค เวลาตรวจเอกสาร ฉันจะใส่ใจการตรวจสอบผู้เข้าแข่งขันอย่างแม่นยำ โดยเฉพาะระหว่างการแข่งขัน การที่ทีมเวียดนามก่อให้เกิดข้อถกเถียง และกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่อเนื่องในหลายการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ทำให้หลายคนเสนอว่า ควรเลียนแบบการแข่งขันกรีฑา ทำการตรวจสอบยีนก่อนการแข่งขัน เพื่อให้เกิดความยุติธรรม ในอีกด้านหนึ่งก่อนหน้านี้ทีมหญิงของมหาวิทยาลัยซานโฮเซ ในสหรัฐอเมริกา ก็เคยก่อให้เกิดข้อถกเถียงเกี่ยวกับผู้เล่นข้ามเพศ ทำให้ทีมสูญเสียผู้เล่นหลายคน ในอนาคต ประเด็นด้านจริยธรรมทางการกีฬา และผลกระทบทางสังคมที่เกี่ยวกับเพศ และคุณสมบัติการเข้าร่วมของนักกีฬา จะกลายเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ การจะหาคำจำกัดความทางวิทยาศาสตร์ และจัดการกับข้อเรียกร้องของผู้เข้าแข่งขันทุกฝ่ายอย่างสมเหตุสมผล เพื่อให้บรรลุจุดที่สามารถเคารพนักกีฬาควบคู่ไปกับการศึกษาความยุติธรรมในการแข่งขันได้นั้น ได้กลายเป็นโจทย์สำคัญของวงการกีฬาในยุคใหม่นี้ไปแล้ว พอได้อ่านโพสต์ของฮุ่ยรั่วฉีแล้วเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่าเห็นด้วยเลยนะ ประเด็นเรื่องเพศแล้วก็คุณสมบัติผู้เล่นเนี่ย มันไม่ได้เป็นแบบเรื่องเล็กเลยเนาะ แล้วก็สะท้อนให้เห็นเลยว่าการแข่งขันสมัยนี้เนี่ย ไม่ได้วัดกันแค่ฝีมือในสนาม แต่ยังต้องมีความยุติธรรม แล้วก็การเคารพในสิทธิของนักกีฬาด้วย ถ้าเกิดว่าวงการกีฬาหรือว่าผู้จัดการแข่งขันสามารถหามาตรการที่ชัดเจน โปร่งใส และก็เป็นธรรมได้เนี่ย มันก็จะช่วยให้การแข่งขันนั้นสนุก และก็เชื่อถือได้มากขึ้น แถมยังลดดราม่าที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ด้วย ถ้าเกิดว่ามีมาตรการแบบที่ชัดเจนเนาะ ก็ ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องนี้เกิดขึ้นน่ะนะคะ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยทั้งสื่อจากหลายๆประเทศ ทั้งนักกีฬาวอลเลย์บอลจากหลายๆประเทศเอ่ย ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าออกมาแบบออกมาพูดถึงประเด็นนี้กันเยอะมากๆเลยเนาะ เห็นได้ชัดเลยว่ามันกลายเป็นเรื่องที่คนทั่วโลกนั้นสนใจ ไม่ใช่แค่แฟนเวียดนามหรือว่าแฟนไทยแฟนอินโดนีเซียเท่านั้น ตอนนี้คือให้ความสนใจกันทั่วโลกเลย ซึ่งเหตุผลหนึ่งก็คือ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับความยุติธรรมในการแข่งขัน คือมันเกี่ยวกับความยุติธรรมอย่างชัดเจนเลย ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยควรลงแข่งในฐานะที่เหมาะสมตามเกณฑ์ แต่ถ้ามีข้อสงสัยเรื่องคุณสมบัติ ไม่ว่าจะเรื่องเพศหรือเรื่องอื่น ก็อาจทำให้การแข่งขันเสียความเชื่อถือได้ ซึ่งนั่นคือสิ่งที่หลายฝ่ายนั้นกังวล นอกจากนี้ การที่ตำนานอย่างฮุ่ยรั่วฉี ออกมาแสดงความคิดเห็น ก็ยิ่งทำให้ประเด็นนี้เนี่ยถูกพูดถึงมากยิ่งขึ้น การที่เธอเห็นว่าควรตรวจสอบอย่างแม่นยำและยุติธรรมทำให้เราต้องคิดตามว่าเรื่องนี้เนี่ยจริงจังขนาดไหน และอีกมุมที่น่าสนใจก็คือ ประเด็นนี้มันสะท้อนให้เห็นว่าวงการกีฬาสมัยใหม่ ต้องเจอกับความท้าทายหลายด้าน ไม่ใช่แค่เรื่องฝีมือในสนาม แต่ยังมีเรื่องสิทธิส่วนบุคคล จริยธรรม และความเท่าเทียม ซึ่งถ้าจะให้แฟร์ๆจริงๆเนี่ยต้องมีมาตรการตรวจสอบที่ชัดเจน โปร่งใส และเป็นธรรมกับทุกฝ่าย สุดท้ายเนี่ยแอดคิดว่าประเด็นนี้ยังช่วยให้เราเห็นภาพใหญ่ขึ้นว่า การแข่งขันระดับโลกในยุคนี้ไม่ใช่แค่เรื่องกีฬา แต่ว่ายังรวมถึงความโปร่งใส ความยุติธรรม แล้วก็การเคารพผู้เล่นทุกคน และนี่เป็นโจทย์สำคัญที่วงการกีฬาต้องพัฒนาต่อไปค่ะ แล้วทุกคนล่ะคะ คิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้ คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับคลิปถัดไปนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบฟังอ่านคอมเมนต์เนี่ย คลิปต่อไปนะคะจะเป็นคอมเมนต์ของแฟนกีฬาทั่วโลกเลย ที่อาร์ตได้หยิบยกมานะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่าแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกนั้น ได้แสดงมุมมองความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้เนี่ยว่ายังไงบ้าง ประเด็นของเอ่อน้องตู้แช่เนี่ยค่ะ คลิปหน้ารอกันเลยนะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ได้เลยนะคะ คลิปหน้าเจอกันค่ะ เอาละค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังจนจบ ไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ